ทุกคนวันนี้จะพามาดูร้านเสื้อผ้าที่เวียดนามโฮจิมินห์กันนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Rubies นะคะ
สวยมากผ้าดีมาก
เสื้อผ้าก็จะตกตัวละสี่ห้า
สี่แสน
แสนดองนะคะ หรือว่าประมาณ สี่ห้าร้อย บาทไทยนั่นเอง ถูกมากๆ ส่วนด้านโซนนี้นะคะก็จะเป็นกางเกงเหมาะกับคนทำงานมากๆค่ะ ราคาพอๆกันกับเสื้อเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแฟชั่นนิดนึงนะคะ กระโปรงขาสั้น กางเกงขาสั้นนะคะ น่ารักหวานๆ ใส่แล้วชิคๆคิ้วๆเลย ต่อมาก็จะเป็นรองเท้าบูทนะคะ คู่นี้อยู่ที่ แปดร้อย บาทไทยค่ะ
นี่นะคะ
เสียดายไม่มีไซส์ ส่วนอันนี้นะคะ เข็มขัด แปดสิบ บาท สวยมาก ลองนิดนึงนะค่าเสียหาย หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ สองพัน บาท ได้หลายตัวคุ้มเวอร์ ส่วนร้านนี้นะคะ พันกว่าบาทนะคะ ที่เห็นจากป้าย ก็คือ แปดแสน กว่า สวยมาก ร้านนี้ ตั้งแต่ที่ดูมา ห้าหก ร้านนะคะ เสื้อผ้าเขาก็จะคุณภาพดีนะคะ เหมาะสมกับราคานะคะ แล้วก็คือผ้าเป็นแบรนด์เลยจริงๆนะคะ เวียดนามทำแบรนด์ได้ถึงมาก นี่นะคะ ร้านเขาทุกร้านจะมีที่ให้ลองเสื้อผ้านะคะ เป็นร้านที่ไม่เล็กนะคะ ร้านใหญ่พอสมควรนะคะ อย่างแบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์ Naked นะคะ ถุงน่ารักมากๆ
โชว์ถุงโชว์ถุงหน่อย
สไตล์เสื้อผ้าเขาก็จะหวานฉ่ำนะคะ แล้วก็จะเซ็กซี่นิดๆ เดี๋ยวมาใส่ให้ดูนะ ถุงแพ็กเกจคือทำน่ารักมาก
เดี๋ยวเขาเก็บไว้ให้
ถัดต่อมานะ ร้านนี้จะเป็นร้านวินเทจนะคะ ได้ชุดนอนมาหนึ่งชุด
แบบโอ้ย
ตรงนี้นะคะก็คือ The New Playground นะคะ
ก็มาตรงนี้นะคะ
ทางเข้าก็จะมีเอ่อเป็นเหมือนเขาวาดภาพขายนะคะ ภาพวาดสวยงามมากเลย นี่นะคะ อันนี้คือทางขึ้นตึกเพื่อที่จะไปยังร้านเสื้อผ้าเป็น สิบยี่สิบ ร้านเลยนะคะ ที่อยู่บนตึก แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าระหว่างทางเดินขึ้นไปบนตึกเป็นยังไง
เธอเหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ ไม่เหมือนจะ อ๋อ นี่ไง เอช แอนด์ เอ็ม
นี่นะคะทางขึ้นตึกนะคะเพื่อที่จะไปยังช็อปร้านเสื้อผ้าอีกเป็น
แต่เขาได้ปะ
สิบยี่สิบ ร้านนะคะ
เธอ
ทางขึ้นจะเก่าแก่นิดนึงนะคะแต่ว่าขึ้นไปแล้วจะมีเสื้อผ้า
ก็แรงอยู่ ก็แซวแซวแต่ได้
มากมายเลยนะคะ ใครที่มาโฮจิมินห์เวียดนามต้องมาลองซื้อเสื้อผ้ากันที่นี่เลย
หวานมาก อุ้ยเธออยากได้ลายเสือ
ข้าง The New Playground ค่ะ